ว้าว สุดยอดเลย วิถีพอเพียง
วิถีพอเพียง
ว้าว ทุ่งนาเขียวเขียว แถมลำต้นก็ดูแข็งแรงอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ ที่นี่เขามีเคล็ดลับและทำได้ไม่ยาก ขอบอกเลยครับ ชาวบ้านที่นี่ได้นำทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาเป็นส่วนผสม ในการทำปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด มีทั้งมูลวัว แกลบดำ ชานอ้อย ดิน รำ และน้ำหมักชีวภาพ จากนั้นผสมทั้งหมดให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้หนึ่งเดือนนำไปปั่นให้ละเอียด แล้วนำไปใส่จานบิน ปั่นให้เป็นเม็ด เรียบร้อยแล้วนำไปตาก เพียงเท่านี้ก็ได้ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดที่อุดมไปด้วยธาตุอาหาร ซึ่งจะช่วยเพิ่มผลผลิตให้แก่พืชผลทางการเกษตรได้เป็นอย่างดีเลยครับ
พอดีนะคะมีโครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ซึ่งชาวบ้านหนองแกก็มีการประชุม ก็เห็นควรที่จะทำปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดเพื่อทำการเกษตรที่ลดต้นทุนได้ผลผลิตสูงด้วย แล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมีด้วย
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร